นิทานเรื่อง กบผู้ทะนงตนกับวัวตัวใหญ่ ในสระน้ำกลางทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ มีฝูงกบอาศัยอยู่ กบเหล่านี้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบสุข พวกมันชอบกระโดดเล่นในน้ำใส และมักจะสนุกสนานกับการจับแมลงที่บินผ่านไปมา ในบรรดากบเหล่านี้ มีอยู่ตัวหนึ่งที่มีนิสัยทะนงตนมาก ชื่อว่าเจ้ากบทอง มันชอบโอ้อวดว่าตัวเองเป็นกบที่ฉลาด และมีความสามารถเหนือกบตัวอื่นในสระ วันหนึ่ง ขณะที่เจ้ากบทองกำลังนอนแช่ในน้ำอยู่ริมสระ มันเห็นวัวตัวหนึ่งเดินเข้ามาใกล้สระน้ำ วัวตัวนี้มีรูปร่างสูงใหญ่ แข็งแรง และมีกล้ามเนื้อเป็นลอนรอบตัว เจ้ากบทองไม่เคยเห็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน มันรู้สึกอิจฉา และคิดอยากจะเป็นเหมือนวัวตัวนั้น เพื่อที่จะได้เป็นที่ยอมรับในสายตาของกบตัวอื่นๆ เจ้ากบทองกระโดดขึ้นมายืนบนดินและพูดกับตัวเองว่า ข้าอาจจะตัวเล็กกว่าวัว แต่ข้าก็สามารถทำให้ตัวข้าใหญ่เท่าวัวได้ มันจึงเริ่มสูดลมหายใจเข้าลึกๆ พยายามพองตัวให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ กบตัวอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียง ต่างหันมามองด้วยความประหลาดใจ และเริ่มหัวเราะคึกคัก เจ้ากบทอง เจ้าจะทำอะไรนะ กบตัวหนึ่งถามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความขบขัน เจ้ากบทองไม่สนใจคำถาม มันยังคงพยายามสูดลมหายใจเพื่อพองตัวต่อไป ข้าจะทำให้ตัวข้าใหญ่เท่าวัว ข้าจะเป็นกบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสระน้ำนี้ มันพูดด้วยน้ำเสียงภูมิใจ แต่ไม่ว่ามันจะพองตัวมากเท่าไหร่ เจ้ากบทองก็ยังไม่สามารถทำให้ตัวเองใหญ่เท่าวัวได้ มันพยายามสูดลมหายใจเข้าไปอีก ครั้งแล้วครั้งเล่า สูดลมเข้าไปจนท้องของมันโป่งออกมาเป็นก้อนกลมโต ดูสิ ข้าเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว เจ้ากบทองประกาศ กบตัวอื่นๆยิ่งหัวเราะหนักขึ้น เจ้าไม่มีทางใหญ่เท่าวัวหรอก ไม่ว่าเจ้าจะพองตัวมากเท่าไหร่ ก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรได้ แต่เจ้ากบทองก็ไม่ยอมแพ้ มันรู้สึกท้าทายและอยากพิสูจน์ว่ามันสามารถทำได้ มันพยายามสูดลมหายใจเข้าไปอีกจนท้องของมันขยายใหญ่มากกว่าครั้งก่อน แต่แล้วทันใดนั้น เสียงป๊อบดังขึ้น ท้องของเจ้ากบทองแตกออก เพราะมันพยายามเกินกำลังของตัวเอง เจ้ากบทองทรุดลงกับพื้น ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความอับอาย กบตัวอื่นๆ พากันหันมามองด้วยความตกใจ ทำไมเจ้าถึงต้องทำเช่นนั้น กบตัวหนึ่งถาม เจ้าพยายามจะเป็นสิ่งที่เจ้าไม่ใช่ จนลืมไปว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากขนาดตัว แต่จากการยอมรับในตัวตนของเจ้าเอง เจ้ากบทองได้ยินเช่นนั้น ก็รู้สึกละอายใจ มันเริ่มเข้าใจว่า การพยายามเป็นสิ่งที่ตัวเองไม่ใช่ ไม่เพียงแต่จะทำให้มันสูญเสียสุขภาพ แต่ยังทำให้มันสูญเสียความเคารพจากเพื่อนๆด้วย หลังจากเหตุการณ์นี้ เจ้ากบทองกลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ไม่พยายามเปรียบเทียบตัวเองกับสัตว์อื่นอีกต่อไป และเรียนรู้ที่จะยอมรับตัวตน ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม นิทานเรื่องนี้ สอนให้เรารู้ว่า การพยายามเป็นสิ่งที่เราไม่ใช่ จะนำมาซึ่งความลำบากและความเจ็บปวด การยอมรับตัวตนที่แท้จริง เป็นสิ่งสำคัญ เพราะความยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ขนาดหรือรูปร่าง แต่อยู่ที่การรู้จักพอและเคารพในตัวเอง นิทานเรื่อง ช้างผู้ยิ่งใหญ่กับหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ นานมาแล้วในป่าใหญ่ที่เขียวชอุ่ม มีช้างตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้าช้างป่า ซึ่งเป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุดในป่า ช้างป่านี้เป็นที่เคารพรักของสัตว์ทั้งหลาย มันมักช่วยเหลือสัตว์ที่อ่อนแอกว่า และไม่เคยเอาเปรียบใคร วันหนึ่ง ในขณะที่ช้างกำลังดื่มน้ำอยู่ที่ลำธาร ก็มีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินผ่านมา หมาจิ้งจอกนั้นมีชื่อว่า จิ้งเจ้าเล่ห์ มันเป็นที่รู้กันดีในป่าว่า มีความเจ้าเล่ห์เป็นอย่างมาก มันมักใช้กลอุบายเพื่อหลอกลวงสัตว์อื่นๆ เพื่อประโยชน์ของตัวเอง จิ้งเจ้าเล่ห์เห็นช้างป่ากำลังดื่มน้ำด้วยความสงบ มันเกิดความอิจฉาในความยิ่งใหญ่ของช้าง มันคิดหาวิธีที่จะทำให้ช้างดูโง่เขลาและอ่อนแอในสายตาของสัตว์ตัวอื่น จึงเดินเข้าไปหาช้างพร้อมแผนการในใจ สวัสดีท่านช้างผู้ยิ่งใหญ่ ท่านช่างน่าเกรงขามยิ่งนัก แต่ข้ามีข่าวดีที่จะบอกท่าน มีวิธีหนึ่งที่จะทำให้ท่านเป็นสัตว์ที่ทรงพลัง และเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นในป่า ท่านสนใจหรือไม่ ช้างป่าหยุดดื่มน้ำแล้วหันมามองจิ้งเจ้าเล่ห์ด้วยสายตาแปลกใจ
ข้ามีทุกอย่างที่ต้องการอยู่แล้ว ทำไมข้าต้องการมากขึ้นอีก
จิ้งเจ้าเล่ห์ตอบด้วยรอยยิ้มที่ซ่อนความเจ้าเล่ห์ไว้ ท่านช้าง ท่านแข็งแกร่งก็จริง แต่ท่านจะยิ่งใหญ่กว่านี้หากท่านได้เรียนรู้เคล็ดลับของความรวดเร็ว ข้าได้ยินมาว่ามีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในป่าลึก ที่สามารถทำให้สัตว์ที่ดื่มน้ำจากลำธารใกล้ๆนั้น มีความเร็วเหนือกว่าสิ่งอื่นใด แม้แต่ท่านช้างผู้แข็งแกร่งก็อาจได้เป็นผู้ที่เร็วที่สุดในป่า ท่านจะกลายเป็นผู้นำที่ไม่มีใครเทียบได้ แม้ช้างจะไม่เห็นความจำเป็นในการเพิ่มพละกำลัง แต่ความอยากรู้อยากเห็น ก็ทำให้มันคิดว่าอาจจะลองดูสักครั้ง
เจ้าแน่ใจหรือว่าต้นไม้ที่เจ้าพูดถึงจะทำให้ข้าเร็วขึ้นจริงๆ
แน่นอน ข้ารู้ว่าท่านแข็งแกร่ง แต่ในความเร็วท่านอาจยังขาดไป หากท่านอยากได้รับทุกสิ่ง ข้าจะนำทางท่านไปสู่ต้นไม้นั้น จิ้งเจ้าเล่ห์ตอบอย่างมั่นใจ ช้างป่าคิดสักครู่ ก่อนจะตัดสินใจตามจิ้งเจ้าเล่ห์ไป ทั้งที่มันไม่เคยต้องการที่จะเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุด แต่มันคิดว่าอาจจะได้ประโยชน์อะไรบางอย่างจากการเดินทางครั้งนี้ ทั้งสองเดินทางกันไปนานหลายวัน จนในที่สุดก็มาถึงลำธารเล็กๆ ที่จิ้งเจ้าเล่ห์กล่าวถึง นี่คือลำธารศักดิ์สิทธิ์ ท่านเพียงแค่ดื่มน้ำจากลำธารนี้ แล้วท่านจะได้รับพลังแห่งความเร็วเหนือสิ่งอื่นใด ช้างป่ารู้สึกไม่แน่ใจนัก แต่มันก็โน้มตัวลงไปดื่มน้ำจากลำธารเล็กๆนี้ หลังจากดื่มน้ำเสร็จ มันเฝ้ารอคอยอย่างเงียบๆ แต่ก็ไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงใดๆ ช้างเริ่มสงสัย และหันมาถามจิ้งเจ้าเล่ห์
ข้าไม่รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง เจ้าแน่ใจหรือ ว่าลำธารนี้มีพลังวิเศษ
จิ้งเจ้าเล่ห์ที่เตรียมแผนการมานานแล้วหัวเราะในใจ แต่มันยังคงแสดงสีหน้าอย่างจริงจัง บางครั้งพลังนั้นต้องใช้เวลาสักหน่อยกว่าจะปรากฏ ท่านช้าง ข้าขอแนะนำให้ท่านวิ่งไปรอบๆตรงนี้ เพื่อลองดูว่าท่านรู้สึกแตกต่างหรือไม่ ช้างผู้ซื่อสัตย์ทำตามที่จิ้งเจ้าเล่ห์บอก มันเริ่มวิ่งอย่างช้าๆ แต่ยิ่งวิ่งมากเท่าไรก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อย และไม่มีแรงมากขึ้น
ข้ารู้สึกแย่กว่าเดิม ข้าถูกเจ้าหลอกแล้วใช่ไหม
ช้างป่าคำรามด้วยความโกรธ จิ้งเจ้าเล่ห์หัวเราะออกมาเสียงดัง ใช่ ข้าหลอกเจ้า แต่ไม่ใช่เพราะข้าเกลียดเจ้า ข้าเพียงต้องการสอนบทเรียนหนึ่ง เจ้าช้างผู้ยิ่งใหญ่ สิ่งที่เจ้ามีอยู่แล้วคือ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเจ้า การพยายามเป็นอย่างอื่นนอกจากตัวเจ้าเอง จะทำให้เจ้าสูญเสียทุกอย่างที่เจ้ามีอยู่ ช้างป่าหยุดนิ่ง มันเริ่มเข้าใจในสิ่งที่จิ้งเจ้าเล่ห์พูด แม้ว่าจิ้งจอกจะใช้วิธีเจ้าเล่ห์ในการสอนบทเรียน แต่สิ่งที่เจ้าจิ้งจอกพูดก็มีความจริงอยู่
เจ้าไม่ควรหลอกข้า แต่ข้าก็ได้เรียนรู้แล้ว ข้าไม่ต้องการเป็นอย่างอื่นนอกจากตัวข้าเองอีกต่อไป ข้าจะไม่มีวันลืมความสำคัญของการเป็นตัวตนที่แท้จริง
จากนั้น ช้างป่าก็เดินกลับไปยังป่าด้วยความเข้าใจใหม่ เกี่ยวกับความพอเพียงและการยอมรับตัวเอง แม้สัตว์ทั้งป่าจะยกย่องช้างในฐานะที่แข็งแรงที่สุด แต่ในใจของช้าง มันรู้แล้วว่า ความยิ่งใหญ่อยู่ที่การยอมรับในตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เป็นสิ่งอื่นใด นิทานเรื่องนี้ สอนให้เรารู้ว่าการยอมรับในตัวตนที่แท้จริง เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด การพยายามเป็นสิ่งที่เราไม่ใช่ อาจทำให้เราสูญเสียคุณค่าที่เรามีอยู่ นิทานเรื่อง กระต่ายป่ากับเม่นผู้ใจดี ในป่าลึกที่มีทั้งต้นไม้สูงตระหง่านและทุ่งหญ้าอันเขียวชอุ่ม มีสัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่ด้วยกัน วันหนึ่ง กระต่ายป่าที่ชื่อว่าเจ้าเร็ว ได้ถือกำเนิดขึ้น มันเป็นกระต่ายที่รวดเร็วปราดเปรียวและรักการวิ่งแข่งเหนือสิ่งอื่นใด เจ้าเร็วเคยเอาชนะสัตว์หลายตัวในการแข่งขันวิ่ง และทุกครั้งที่มันชนะ มันจะพูดคุยโอ้อวดความเร็วของตัวเองให้ทุกคนฟัง ทำให้สัตว์หลายตัวรู้สึกหมั่นไส้ ในขณะที่สัตว์ต่างๆพากันเบื่อหน่ายกับนิสัยขี้โม้ของเจ้าเร็ว ก็มีเพียงเม่นหนาม ที่ไม่เคยแสดงความรังเกียจ มันเป็นเม่นที่ใจดีและชอบช่วยเหลือเพื่อนสัตว์เสมอ แต่เม่นเป็นสัตว์ที่เคลื่อนไหวช้า และมันรู้ตัวดีว่าไม่มีวันเอาชนะกระต่ายป่าได้ วันหนึ่ง เจ้าเร็วเดินมาที่กลางทุ่งหญ้าพร้อมตะโกนท้าทายสัตว์ทุกตัวให้มาแข่งขันวิ่งกับมัน มีใครกล้าพอจะมาแข่งวิ่งกับข้าบ้างไหม ข้ากระต่ายป่าที่เร็วที่สุดในป่านี้ ใครก็ตามที่อยากลอง ข้ามั่นใจว่าจะชนะอยู่ดี สัตว์ทุกตัวต่างเงียบ ไม่มีใครอยากแข่งขันกับเจ้าเร็ว เพราะพวกมันรู้ดีว่า คงไม่มีทางเอาชนะกระต่ายป่าผู้ปราดเปรียวนี้ได้ จนกระทั่ง เม่นหนาม ยกมือขึ้นแล้วกล่าวด้วยเสียงนุ่มนวล ข้าขอท้าทายเจ้ากระต่าย ข้าจะมาวิ่งแข่งกับเจ้า เสียงหัวเราะของเจ้าเร็วดังขึ้นทันที <laughs> เจ้าเม่นนะหรือ เจ้าเคลื่อนไหวช้าเหมือนเต่าคลาน จะมาแข่งกับข้าได้ยังไงกัน เจ้าคิดจริงๆหรือว่าจะมีโอกาสชนะข้าได้ แม้เม่นจะรู้ดีว่าเจ้าเร็วดูถูกตนเอง แต่มันก็ไม่แสดงความโกรธออกมา บางครั้งความเร็วอาจไม่ใช่ทุกสิ่ง ข้าขอเพียงได้ลอง ถ้าเจ้าไม่ว่ากระไร ฮ่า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 ตกลง งั้นเรามาแข่งกันพรุ่งนี้ที่ลำธาร เริ่มวิ่งจากตรงนี้จนถึงต้นไม้ใหญ่ที่อยู่อีกฝั่ง ใครถึงก่อนก็ชนะ วันรุ่งขึ้น สัตว์ทุกตัวมารวมตัวกันเพื่อดูการแข่งขันระหว่างกระต่ายที่เร็วที่สุดกับเม่นผู้ช้าทึ่ม เจ้ากระต่ายรวดเร็วเตรียมตัวอย่างมั่นใจ ขณะที่เม่นหนามเพียงแค่ยืนนิ่งๆพร้อมกับยิ้มอย่างใจเย็น เมื่อสัญญาณเริ่มการแข่งขันดังขึ้น เจ้าเร็วก็กระโดดพรวดออกตัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ทิ้งเม่นหนามไว้ไกลลิบ จนแทบไม่เห็น เม่นเคลื่อนที่ไปช้าๆ ดูเหมือนจะไม่มีความหวังใดๆในการเอาชนะ แต่มันไม่ได้เร่งรีบ เพียงแต่ก้าวอย่างมั่นคงและค่อยๆเดินต่อไป เจ้าเร็ววิ่งไปข้างหน้าอย่างเต็มกำลัง เริ่มรู้สึกว่าตัวเองห่างจากเม่นมากพอ มันจึงคิดว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเร่งรีบอีกต่อไป ข้าชนะอยู่แล้ว ไม่มีทางที่เม่นจะตามทัน มันคิดเช่นนั้นแล้วนอนพักใต้ต้นไม้ใหญ่ริมทาง ในระหว่างที่เจ้าเร็วหลับ เม่นหนามยังคงก้าวเดินต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ แม้จะช้ากว่ากระต่ายอย่างมาก แต่มันมีความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ เมื่อมันเดินมาใกล้ถึงจุดหมาย เม่นหนามยังคงรักษาจังหวะการเคลื่อนไหวช้าๆ แต่ไม่เคยหยุดพัก กระต่ายที่นอนหลับลึกไปนาน ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เมื่อเห็นว่าเม่นใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว เจ้าเร็วรีบวิ่งออกไปสุดกำลัง แต่ก็สายเกินไป เพราะเม่นหนามได้ก้าวผ่านเส้นชัยไปแล้วอย่างเงียบๆ สัตว์ทุกตัวที่ดูการแข่งขัน ต่างพากันอึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้น พวกมันไม่เชื่อว่ากระต่ายที่เร็วที่สุด จะพ่ายแพ้ให้กับเม่นหนามที่ดูเคลื่อนไหวช้าอย่างน่าทึ่ง เจ้าเร็วเองก็ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็น มันเดินเข้ามาหาเม่นด้วยความไม่พอใจ เจ้าจะเอาชนะข้าได้ยังไง ทั้งที่ข้าเร็วกว่ามาก เม่นหนามยิ้มอย่างใจเย็นและพูดว่า บางครั้งความเร็วไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด ความภาคเพียร ความอดทน และความไม่ย่อท้อ เป็นสิ่งที่ทำให้ข้ามาถึงเส้นชัย ข้ารู้ว่าข้าช้า แต่ข้าไม่เคยหยุดเดินต่อไป เจ้าเร็วได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกละอายใจ มันรู้แล้วว่าการโอ้อวดและประมาท เป็นสิ่งที่ทำให้มันแพ้ ไม่ใช่เพราะเม่นเร็วกว่ามัน ข้าต้องขอโทษที่ดูถูกเจ้า และข้าจะจดจำบทเรียนนี้ไว้ ความมั่นคงและความพยายาม ย่อมชนะความประมาท จากนั้นเจ้าเร็วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง มันเลิกโอ้อวดและเรียนรู้ที่จะเคารพในความสามารถของผู้อื่น ไม่ว่าผู้นั้นจะช้าหรือเร็วอย่างไร ทุกคนล้วนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความอดทนและความภาคเพียรสามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้ แม้ว่าเราจะไม่เก่งหรือรวดเร็วที่สุด การเดินต่อไปโดยไม่ยอมแพ้ย่อมมีคุณค่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอุเบกขา Channel ของเราด้วยนะครับ